สวัสดีครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรมากแล้วกันนะ นี่ผมจะอัปเดต BIOS ของเมนบอร์ด <coughs> H610 MITX EDP ที่เคย unbox ไป ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่าง โดยเหตุผลที่ผมจะอัปเดต BIOS เนื่องจากว่าเมนบอร์ดตัวนี้มันรองรับ Gen 13 ด้วย แต่จะต้องเป็น BIOS ตัวใหม่เท่านั้น และก็ต้องมี CPU ที่เป็น Gen เก่าที่มันรองรับตอนนี้ใช้ 12700F แล้วก็จะทำการอัปเดต BIOS โดยสมมุติว่าผมไม่มี Windows ให้ดาวน์โหลด มีคอมอยู่แค่เครื่องเดียว แล้วไม่สามารถ ผ่านดาวน์โหลดผ่านหน้าเบราว์เซอร์ได้ โดยจะใช้ เมนู Instant Flash ตรงนี้ แล้วจะทำยังไง เรามี Internet Flash มาลองกัน เอาให้ดูกันแบบเต็มๆ ยาวๆ ไม่ตัดต่อนะปั๊บพอเลือกแล้วก็ yes ระหว่างนี้รอ ซึ่งการเข้าสู่หน้า BIOS แบบนี้ก็กด Del หรือกดปุ่ม F2 ระหว่างที่เรากดเปิดเครื่อง หลังจากที่เรากดเปิดเครื่อง แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้า BIOS เดี๋ยวลองดูนี่กำลังมันพยายามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยผมต่อสายแลนเอาไว้ และมันก็เจอว่าเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน4.01 ตอนนี้ที่ติดอยู่กับบอร์ด เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอยู่ไหนเนี่ยเปิด2.04 กำลังจะอัพไปเป็น 4.01 ระบุว่า support Intel 13 TH Generation กดอัปเดต ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ปึ๊บ Do not power off during UEFI อ้าว please insert USB อ่ะ นี่ถือไว้แล้ว เมื่อก่อนไม่เห็นถามหาหรือมันถามหาแต่ไม่เคยเล่น สักครู่ ปั๊บ insert USB เสร็จ กดโอเค Do not power off after pressing enter the system will automatic reboot มันจะ reboot ให้เรา auto แล้วก็ will continue กดโอเค ปั๊บเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดเครื่องเปิดปิดใหม่ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะกลับเข้าสู่หน้า BIOS เอง อย่าลืม thumb drive จะต้องเป็น FAT32 เท่านั้น เพื่อความชัวร์นะครับ EX Flash เหมือนจะไม่ได้ EX 32อ่ะ โอเคกลับเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอมันอัปเดต ลองดูนะใช้เวลานานขนาดไหนไม่ตัดทิ้ง Do not power off นี่คือสิ่งที่สำคัญ ก็คือตอน Flash BIOS ระวังอย่าให้ไฟดับ โดยเฉพาะบอร์ดล่างๆ แบบนี้ที่มันไม่มี BIOS Flashback ก็คือส่งเคลมอย่างเดียว แต่เวลาส่งเคลมบอกก็ได้ว่า มันมีปัญหาบูตไม่ได้เพราะว่า Flash BIOS อยู่แล้วไฟดับ เพราะว่ามันจะแก้ปัญหาได้เร็ว เพราะเขารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากตัว ROM แล้วเขาสามารถยก ROM ขึ้นมา burn ให้เราแล้วติดตั้งกลับเข้าไป บางทีก็อาจจะรอรับได้เลย อันนี้ไม่เป็นปัญหาอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการรับประกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คนที่มี UPS นี่ก็จะสบายใจได้เลย ไม่มีปัญหา Do not power off during UEFI update ก็กำลังตรงนี้แหละคือ BIOS ส่วนเมื่อกี้อัปเดตมี นิดนึงเรื่องของคำว่า BIOS กับ UEFI จริง ๆ แล้วปัจจุบันนี้เมนบอร์ดแทบจะทั้งหมดหรือทั้งหมดแล้วล่ะ เขาไม่เรียกกันว่า BIOS แล้วที่เราเล่น ๆ กันคือ UEFI Utility อะไรแล้วนะ FI จำไม่ได้แล้ว แต่ด้วยการที่คุ้นปากเรียกกันว่า BIOS ซึ่งมันไม่เหมือนกัน UEFI กับ BIOS เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยทำ vlog อธิบายสักรอบหนึ่งดีกว่าว่าความแตกต่างระหว่าง UEFI กับ BIOS มันต่างกันยังไงโอเค50 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ รอรอรอ ระหว่างนี้ก็ระวังอย่าให้ใครมาเตะปลั๊ก เครื่องดับก็งานเข้าแน่นอน แต่ถ้าเกิดบอร์ดที่มันมี BIOS Flashback อันนี้ย้อนไปดูข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ว่า BIOS Flashback มีประโยชน์ยังไง ใช้งานยังไง แล้วเมนบอร์ดรุ่นไหนมีบ้าง อันนี้ต้องหาข้อมูลเอาเองแล้วกัน เพราะว่าถ้าจะให้จำทั้งหมดคงยากแต่บอร์ดรุ่นบนบนกลางบนกับรุ่นบนบนปัจจุบันนี้มีแทบจะทั้งหมดละโอเค4 นาทีเวลากำลังสวย และอันนี้คง ไม่เปลี่ยน CPU ให้ดูเนาะให้ดูแค่ขั้นตอนการ Flash BIOS ผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง ซึ่ง อย่างน้อยๆ จะต้องมีthumb drive อยู่ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเหมือนกับว่ามันดาวน์โหลดมาแล้ว เก็บไว้ในแรมมั้งแล้วไม่ได้เอาไปวางไว้ที่ไหน เธอทำไมมันไม่เห็น SSD หรือว่า SSD ไม่ได้เป็น FAT 32 อะไรอย่างนี้ NTFS ซะเยอะปัจจุบันนี้มันเลยมองไม่เห็น ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคอมหลายเครื่อง หรือดาวน์โหลดผ่านมือถือมาใส่thumb drive อีกทีนึงก็เข้า Instant Flash ได้โอเคเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวรอมัน reboot ระหว่างนี้นี่จะเข้า BIOS ก็กด Del หรือ F2 บนคีย์บอร์ด มาดูกันว่า กลายเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดหรือยังเห็นไหมว่าใช้เวลาเอาจริงๆไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำไปสำหรับการอัปเดต BIOS ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เรื่องของ ไฟฟ้าอย่าให้ดับระหว่างอัปเดต BIOS สำหรับเมนบอร์ดที่ไม่มี Dual BIOS หรือว่าไม่มี BIOS Flashback เพราะว่ามันจะเปิดไม่ติดเลย ตอนนี้เรียบร้อยเราได้ BIOS เวอร์ชัน 4.01 ล่าสุดพร้อมลุยกับ Gen 13 เดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ 13600K แล้วก็ตอนไลฟ์ก็จะมีการสลับให้ดูด้วยว่าถ้าจาก 13600 ไป 13900K จะเป็นยังไงบ้าง โอเค แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม บายครับ แล้วเจอกันครับ